อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
คบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์
วันนี้มาในแบบ special บอกว่าก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์เราก็เลยนำนางสงกรานต์ทั้งหลายเนี่ยมารวมกันอยู่ที่นี่
ยะ
อันนี้นางเหรอแต่นายฉันเลยนะที่มา
แนะนำตัวก่อนคนนี้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเล็กดาวิกาค่ะ สวัสดีค่ะ มิกซี่ค่ะ
ไข่ไก่ค่ะไม่ต้องแนะนำค่ะ
สวัสดีค่ะแอนแอนิมอลค่ะ
อีนิวนะคะ
อีนิวค่ะ
สวัสดีค่ะเอลี่ค่ะ
ค่ะ กะลีค่ะ
กะลี่ค่ะ
กะลีค่ะเป็นกะลีก็ได้
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบุ๊กค่ะ
เหมือน
การที่เราจะมาคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์เนี่ยมันก็ต้องมีความเทรนด์ถูกไหม
อันนี้เทรนกันแล้ว ไม่ใช่หลุดเทรนหลุดโลกไปเลยอันเนี้ย
แต่ละคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์สงกรานต์อะไรแบบว่าเช่นเรื่องการแอลผู้ชายการอะไรอย่างเงี้ยมีไหมสถานที่ก่อน
ไม่เคยเอาผู้ชายมีแต่ผู้ชายแอลอ่ะ
มั่นไปอีกสวย
ดูแต่งตัวขนาดนี้ผู้ชายไม่แอลก็แปลกแล้วแหละ
สถานที่ที่เธอไปชอบไปที่ไหน
ส่วนใหญ่ไปเข้าสารแล้วก็สีลม
แล้วมีเรื่องราวมาเคยเจอโดนล้วงโดนอะไร
โดนประสบการณ์ไปเข้าสารตี
โดนกระเป๋าเหรอ
โดนด้วยเหรอพี่อุ้ยดีใจผู้ชายรู้ว่า จะได้ล้วงกระเป๋าไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยเรื่องของความสนุกสนานเนี่ยมันก็ต้องมีถูกป่ะแต่เวลาเราโดนน้ำอย่างเงี้ยเธอหนังหน้าเธอทำยังไงกัน
เทคนิคการแต่งหน้าคือเขาใช้สเปรย์ที่แบบฉีดเสร็จผมแข็งอะฉีดที่หน้า
มันก็จะเคลือบมันจะเคลือบ
จริง ใช่ใช่รู้ใช่ไหมเห็นไหมพวกแต่งหน้าเขาจะรู้แบบมันจะ
แล้วเธอทำไหม
ไม่ทำมันอะไร
เคลือบ แล้วมันจะแบบไม่มีอะไรหลุดเลย
แล้วสิวไม่ขึ้นหรอ
มันก็ต้องยอม
ก็ต้องแลกกันอะ
ช่างมันก่อนคือวันนี้ฉันต้องสวย
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นทริคจริง
แล้วล้าง
นี่หนูกับพี่เล็กเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลย
อันนี้ ไม่ของเธอฟอร์มาลีนหรอ
มา
น้ำ
ตากแดดแป๊บหนึ่งเหี่ยวนี่ดอกอ่ะต้องฉีดฟอร์มาลีน
ไม่กลัวน้ำ
จะละลายแล้วนี่แต่ว่าคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์เนี่ยมีเทรนด์แฟชั่นใหม่มาแนะนำสาวๆตุ๊ดๆทุกเพศทุกวัยเลยนะจ๊ะนี่ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าตาเวลาที่โดนน้ำเลยเพราะว่าอะไรเรามีครีมกันแดด
เข้าไป
Sundude ค่ะ ของพี่เปิ้ลนาคอนใช้ดีทุกวันเลยถ้าจะมันต้อง Colorful
ว้าว
อันนี้เป็นครีมกันแดดเจ้าแรกและเจ้าเดียวในเมืองไทยนะจ๊ะมีให้เลือกทั้งแบบ clear อันนี้สีขาวค่ะใช้ได้ทุกวันนะจ๊ะแล้วก็ยังมี Colorful นี่มี6สีเลยใช้ทาเพื่อความสนุกแล้วก็กันแดดได้ด้วยออกัสออก้ายังทาเลยแก เป็นไงล่ะโลก
ถ้าอยากได้หาซื้อไหนคะ
มีช็อปออนไลน์นี่ตามนี้เลย
ไหนอะ
นะตามนี้ขึ้นตามนี้
อ๋อ
มีช็อปออนไลน์นะยังไม่พอนะมีขายนะจ๊ะที่ร้านแฟบแลบที่เซ็นทรัลเวิลด์กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์
แฟบแลบ ไฮโซ
ไปหาซื้อกันได้
โซโบใหญ่
ใช่นางขายดีมาก
แล้ว สวนน้ำทั่วประเทศไทยมึง
มันอยู่ตรงไหนวะ
มีหมด
ฟังกูสวนน้ำทั่วประเทศไทยมีสิ่งนี้ขายทุกที่
เฮ้ย
ใครสนใจนะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษติดตามรายละเอียดได้ที่เบอร์ตรงนี้เลยนะจ๊ะยู อ่ะเดี๋ยวเราให้รีวิวกันแต่วันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมที่จะให้พวกเธอทำแล้วใครชนะจะได้ของรางวัลอันนี้
โอ๊ยจริงเหรอ
ว้ายโลด
ตามสไตล์รายการคบตุ๊ดนั้นไหนๆก็สงกรานต์เราจะมาเล่นสงกรานต์ในสไตล์คบตุ๊ดกัน
ฉันอยากได้
ว้าว
เดี๋ยวเรื่องนี้เป็นสไตล์จังไรนะ
ค่ะเราจะให้แบ่งเป็น2ทีมทีมละ3คน ซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ปืนฉีดน้ำและเป้ายิง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เอาละค่ะในระหว่างที่เราทำฉลากนะคะ ก็มีคนแอบไปเปลี่ยนชุดมา2คนนะคะนั่นคือมิกซี่กับอีเอเลียนนะคะมึงเอาชุดมาเปลี่ยนมา
ก็มันไม่สะดวกสบายไหม
ตอนนั้นมันคือแบบสงกรานต์วันแรกนี่วันที่สอง
เราจะมาจับฉลากกันนะคะว่าใครจะอยู่ทีมใครบ้างเรามีสี2สีนั่นคือสีเหลืองกับสีเขียวใครจะอยู่ผัดอะไรเดี๋ยวว่ากันได้ข่าวว่าเคยผ่านอะไรนะการจับ
เกณฑ์
เกณฑ์อาหาร
เกณฑ์ทหารมานี่ล่าสุดสดร้อนๆเรามาจำลองบรรยากาศนั้นเคยยัง
มีนม
มีทหารอยู่
มีนมแล้ว
มีนมแล้ว
เป็นไม่ได้นี่อะไรเคยไหมเคยมีประสบการณ์ไหม
ไม่เคยเป็นผู้หญิง
มองเลยว่า ใบแดง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ใบแดง
ใบเขียว
ล้วงเลยล้วงเลย
ล้วงนี่ชื่อนายอะไร
พูดใส่กล้อง
เร็วๆนาย
วันเฉลิมจำเนียร
นายวันเฉลิมเอา
เสียงเบาจังเลยอ่ะ
นายวันเฉลิม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ใบเหลือง
นายอะไร
นายสลันไง
นายสลัน
ไปเลยไปเลย
ใบแดงใบ
ใบเขียว
ใบแดงใบแดงใบแดง
ไปแล้วก็ไป
ใบอะไรคะ
ใบบรณะ ใบเหลือง
ถ้ามึงได้สีเขียวกูอยู่สีเหลืองถ้ามึงได้สีเหลืองกูอยู่สีเขียว
ใช่ไงเออใช่ไง
สุภพัฒน์สีอะไร
ใบเขียว
ใบเขียว
เขียวพอไหม
สีเหลืองมาทำไมสีเหลืองโซ่โซ่เอ๊ะ
สีเหลืองน่ารักคือชักเวลาลงเล่น
สอง
สีเหลืองใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่
สีเขียวครับ
ออฟ
3 4
Hey yeah, hey yeah ทักตรงๆเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ Hey yeah, hey yeah พูดตรงๆเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า Go and get some, go and get some, dude. Go and get some, go and get some, dude. Go and get some, dude.
มา เดี๋ยวข้าจะสักยันต์ให้เจ้าเอง ของขึ้นเร็วขอนุมานขอนุมาน
ไปกิ้งหนุมานคุกฝุ่นคุกฝุ่นคุกฝุ่นหนุมานคุกฝุ่นคุกฝุ่น
Hey yeah, hey yeah ทักตรงตรงเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ Hey yeah, hey yeah พูดตรงตรงเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันนะเปล่า เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันนะเปล่า Go and get sun, go and get sun, do. Go and get sun, go and get
ตายอยู่แล้ว
และตอนนี้นะคะ แดดก็จัดมาก แล้วเราก็สู้แดดเพราะอะไร เพราะเรามี
Sundude
สวยมากเลยแก
วิงวิงเนี่ย
มันดีงามมาก และกติกาของเรานั่นก็คือ ให้ยิงฝ่ายตรงข้าม ด้วยการนี่ เรามีเป้าอยู่บนหัว ทีมไหนที่กระดาษขาดก่อนทีมนั้นแพ้ และทีมที่ชนะทีมนั้นจะได้ Sundude ไปใช้เล่น ใช่ไหม
พร้อม
เราก็ต้องลุยเราต้องลุกอ่ะ
ไม่
ลุกมึงลุกหรือรับ
รับได้หมด
อีบุ๊ก
ทำไม
ฉันเตรียมไว้แล้ว
ทำไม
นี่คือน้ำมนต์จากวัดหวานบุญเพราะฉะนั้นแล้วฉี่อีบุ๊กยังไงอีบุ๊กก็ต้องร้องต้องเจ็บต้องตาย
เดี๋ยวก็ไปตายแน่
ข้างมันมีเอเลี่ยนใช่เอเลี่ยนเนี่ยซึ่งเรามองไม่เห็นมันอยู่แล้วซึ่งมันเป็นวิญญาณ
ใช่
คือเราอะ ถ้าน้ำเราหมดเนี่ยเราจะสู้มันไม่ได้ เราก็เลยเก็บหินเนี่ยใส่กระเป๋า
นี่แหละ
แล้วเคลี้ยงใส่หัวมันให้มันตายจะได้ไปอยู่กับเราด้วย นั่นแหละเอา
โอ้ย แก๊งปลาหิน
<laughs>
เราเสียกำลังพลไปแล้วหนึ่งคนเพราะอีตูนมันทำขาดอ่ะ เพราะอีเหี้ยอีเลิก
ขาดแล้ว
ของใครขาดของมันใช่ไหม
เดี๋ยว นี่มันขาดแล้วนานแล้วอะ นี่มันขาดแล้วนานแล้ว
เอาขาดแล้วเหรอ
ว้ายขี้โกงว้ายยิงคนอื่นอยู่เลยอะ
ขี้โกง
มันขาดตั้งแต่ยิงกับคนอื่นแล้วอะ
ขี้โกง
และแล้วนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลา6โมงเช้านะคะเราเล่นกันตั้งแต่5โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าวันนี้ ซึ่งคนที่สตรองที่สุดนั่นก็คือ เม็กซี่ โอ้ยที่สุดของที่สุดแต่เมื่อกี้เราเล่นกันแบบว่าน้ำขนาดไหนแต่หน้าเธอแต่หัวใจเลย
หัวใจเละแล้ว
แต่นางยังกรอบไง
ยังอยู่ยังอยู่นี่ทำไมไม่อยู่อ๋ออีนี่
เคส
เมื่อกี้เข้าตา
เข้าตาแต่ตรงนี้ยังอยู่
เขาแบบว่าแน่นจริงอะไรจริงนะจ๊ะ
นางติดโทนนึกออกไหมถ้าสมมติว่าสาวๆอยากที่จะแบบทาปากหน่อยอะไรหน่อยก็อยู่ได้ทั้งวัน
มันทาปากได้ด้วยนะเพราะมันกันแดด
นี่ไงฉันทาปาก
เหรออ่ะมารายการรู้สึกยังไงบ้างมาเล่นเกมกัน
ก็ดีมีแต่คนจังไร สนุก
สนุกไหม ตอนเหนื่อยสุดตอน
ถ้าสัมภาษณ์บอกว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะลองตอบหน้าตาค่ะ ไม่ต้องพูดเป็นหน้าตา
พอเสื้อโดนน้ำแล้วกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มแรงมาก
ซักเอาไว้ใส่หลายวัน
พอดีว่าเสื้อเนี่ยไม่ได้ซักของซักฟอกซักแต่ซักแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างเดียว
ว่าทำไมเป็นคราบไงเอาใส่แช่ไง
วันนี้ก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็ทีมวันนี้นะคะ คนที่ชนะนั่นก็คือมิกซี่นะคะ ก็เลยขอมอบนะคะ ผลิตภัณฑ์กันแดด Sundude ให้มิกซี่เอาไปใช้เลย เอาไปใช้สงกรานต์นี้นะแล้วก็พบกับรายการคบตุ๊ดกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์กันแดด Sundude นะคะพูดสโลแกนหน่อย Sundude ใช้ดีทุกวันถ้าจะให้มันตั้ง
ไทยแลนด์
ขอขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์ Boys to Girl นะคะ ใครที่เป็นกะเทยสาวประเภท 2 เนี่ย ถ้ากินเข้าไปเนี่ย โอ้โห ผิวจะสวยใส แล้วแบบว่าอกฟูรูฟิตกันเลยทีเดียว
อันนี้ไม่กินใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ได้กิน อันนี้พรีเซนเตอร์ลงศพ
อันนี้ before นะ อ่ะ ก็ไปกันได้ ก็ไปแบบไปซื้อหากันได้นะคะ ตามนี้กันเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะ ติดตามคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์ subscribe กันด้วย ลาไปก่อน แล้วก็มี MV ด้วยพี่ป้นฝากมา เป็น MV อะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามหลังจากรายการนี้
ได้เลย
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hey yeah, hey yeah ถ้าตรงตรงเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ Hey yeah, hey yeah พูดตรงตรงเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า Go and get some, go and get some, dude. Go and get some, go and get some, dude. Go and get some, dude. Go and get some, dude.
Hey yeah, hey yeah ถ้าตรงตรงเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ Hey yeah, hey yeah พูดตรงตรงเลยไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า เอายังไงอ่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า Go and get some, go and get some, dude. Go and get some, go and get some, dude.
Go get Sundude. Go get Sundude. Go get Sundude. Go get sun. Go get Sundude. Go get Sundude. Go.